สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของสมุนไพรไพล เรามารู้จักไพลกันนะคะ ไพลมีชื่อท้องถิ่นมากมายนะคะ อย่างเช่น ว่านไฟ ว่านปอ มิ้นสลาง หรือปูเลยเป็นต้นนะคะ เรามารู้จักสรรพคุณของไพลกันนะคะ ไพลช่วยขับโลหิตและกระจายเลือดเสียในร่างกายของเรานะคะ เลือดที่เป็นลิ่มเป็นก้อนสามารถที่จะ ให้ไพลช่วยได้ค่ะ และยังช่วยแก้อาการอาเจียนเป็นเลือดด้วยนะคะ ช่วยในการรักษา อาการปวดฟัน ขับโลหิตและแก้เลือดกำเดาไหลออกจากทางจมูกได้ รักษาอาการหอบหืดได้นะคะ โดยการใช้ไพลแห้ง ดีปรี พริกไทย กานพลู และพิมเสน นำมาบดรวมกันใช้เป็นผงยา 1 ช้อนชาผสมกับน้ำร้อนนะคะ ก็สามารถที่จะดื่มได้ทันที หรืออาจนำส่วนผสมที่เป็นผงแล้วนะคะ มาผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นรูปกลอน รับประทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะ และให้รับประทานจนกว่าอาการจะดีขึ้น สำหรับผู้ที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ก็ใช้สมุนไพรไพลแก้ได้นะคะ ไพลยังช่วยขับลมในลำไส้ แก้การท้องเสีย ปวดท้อง แก้บิด แก้มูกเลือด ไพลยังช่วยในการสมานแผลได้ด้วยนะคะ แก้ลำไส้อักเสบ ขับฤดูหรือประจำเดือน ช่วยทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกตินะคะ รักษาอาการเคล็ดขัดยอกได้ แม้กระทั่งอาการเท้าแพลง หรืออาการฟกช้ำนะคะ ลดอาการอักเสบ แก้บวม ปวด อาการเส้นตึง อาการเมื่อยขบ แก้อาการปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดตามร่างกาย รักษาโรคผิวหนัง ช่วยในการต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย หรือแม้กระทั่งเชื้อจุลินทรีย์ได้ด้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของไพลกันนะคะ ไพลช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื่น ช่วยไล่แมลงและฆ่าแมลงได้ด้วยค่ะ ไพลสามารถนำมาทำเป็น ครีมไพล น้ำมันไพล ไพลผง ไพลขัดผิว และไพลทาหน้าได้ด้วยนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ไพลนะคะ การรับประทานหรือใช้ไพลเป็นเวลานานๆ อาจทำให้เกิดพิษต่อตับได้ เพราะฉะนั้นควรรับประทานให้พอเหมาะพอดีนะคะ สำหรับสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่ให้นมบุตรนะคะ ควรงดเว้นจากการใช้หรือการรับประทานสมุนไพรไพลด้วยนะคะ เพราะอาจเป็นอันตรายต่อเด็กได้ สมุนไพรหรือว่านไทย ขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com และ thisthai.com นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ